วันนี้จะมารีวิวโซนิกอันนี้ครับ ได้มาใหม่สเต็ปเอียงเหรอหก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 ชักสิบสี่ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับทุกคนว่ามันจะลั่นแค่ไหนดูท่อ
โอ้ยเมื่อยไอ้มารีวิวรถแน่
ยังเกาะ
มารีวิวรถ
คันเด
คันเนี่ย
ไหนเกาะ
คันเนี่ยครับคันเนี่ย
โอ้คันมาใหม่นี่ติ
มันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ช่องสามแยกที่พบกับผมอีกแล้ววุฒิ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับวันนี้อยู่กับช่องสามแยก RACING พบกับผมอีกแล้ววุฒินะครับคุณผู้ชมวันนี้จะมารีวิวโซนิกอันนี้ครับ ได้มาใหม่สเต็ปเอียงเหรอหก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 ชักสิบสี่ครับ เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้เราติดสติกเกอร์ไปฝั่งหนึ่งแล้วมาดูเดี๋ยวเราขอติดสติกเกอร์อีกฝั่งหนึ่งก่อนมาเนี่ยยังไม่ติดเลยมาดูครับ เดี๋ยวติดสติกเกอร์ก่อนนะครับไป โอเคครับทุกคนติดเสร็จแล้วดู สองฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันเลยไปดู insert ก่อนไป
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling Lonely. I want that body, baby, show me.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวอะไรแต่งรถคันนี้ดูดูประเก็นครับ นี่ครับประเก็นบนนะครับประเก็นบนชักสิบสี่คุณคุณดูที่ มาเริ่มดูที่ชุดบนกันเลยครับชุดบน ชุดบนเป็นฐานดำครับ ฝาเอ็นแท้ ฝาเอ็นแท้จะเป็น ตัวเล็กนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้
มองไม่เห็น
นี่ ประกับ เค เอ็กซ์ แท้นะครับ อันนี้ ปลอกแฮนด์ อาริเต้แท้ อันนี้เทียมครับ มือคลัตช์โดมิโนแท้ โอเคครับทุกคนนี่สายเอิญดูครับสายเอิญสองตัวนี้น่าจะแท้ครับแต่ตัวนี้น่าจะเทียมครับเนี่ยเพราะว่าไม่มีโลโก้เนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยข้างล่างแท้ครับนี่ข้างล่างแท้ครับเก้าสิบแท้ อันนี้ เอ่อน็อตน้ำมันแอคทีฟบัมนี่แท้ครับพี่เจอใหญ่ แล้วก็มีขาอุ้ยขางามใช่ไหม เนาะ ขายังสวยเป็นโชคกึ่งครับ นี่ ตัดแล้วนะครับแกนทองตัดมาแล้วเป็นแผงคอมิเนียม แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นหม้อน้ำหม้อน้ำหม้อน้ำอย่างวะน้ำสปาร์กหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้ตอนนี้เป็นจานเจาะแท้นะครับ ล้ออากอน ต่อมา อย่างอีกวะฝั่งนี้ครับฝั่งนี้กันสะบัด วาย เอส แท้นะครับ
น่าจะได้
แท้ครับไว้ตัวนี้แท้เครื่องนี่ดูดูประเก็นครับทุกคนดูประเก็นดูประเก็นสิ ทำจากโรงกลึงช่างอุท่ากระบือนะครับทุกคนฝาดำน่าจะฝาดำเทียมนะครับผมดูไม่เป็น กล่องเป็นกล่อง เอ พี ไอ ครับดูเขาเก็บสายไฟมาโอ้ไก่โพดไก่โพด เออนะครับดูเขาหุ้มปลอกสายถักมาหมดเลยโอ้ยังสวย ครับโค้งโค้งนี่ก็เลาะมาครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เลาะมาไล่เบามานะครับเห็นปะมาฟังฟังทีนี่เห็นนี่ก็ได้นี่เห็นไหมไล่เบามาครับ ปกติมันจะเต็มมันไม่เต็มนะครับ ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้สายหม้อน้ำไทเท ปกติจะมีสามเส้นนี้ครับหนึ่งสองสามนะครับแต่นี้เขาทำมากันน้ำดันนะครับนี่ เขาบอกผมงี้ผมก็ ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นไดแต่งนะครับไดแต่งเทียมมันจะไม่ไหวนะครับถ้าใบไดบอลแท้มันจะไหวนะครับถอดเฟืองออกแล้วหมุนล้อสตาร์ทเอานะครับ ต่อมาท่อครับ ท่อไว้ทีหลังครับเอาไว้ทีหลังเอาไว้ทีหลังครับมาครับนี่นี่นี่เกียร์โยงเกียร์โยง ดูไกลครับเห็นไหมครับ เอส พี เอส ตอนนี้น่าจะไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ไหมนะครับ มาครับอ้อมมาฝั่งนี้ครับ ชุดสี คาร์บอนแท้ ทุกชิ้นนะครับ เป็นของ เค เจ Carbon Shop ส่วนโช้คหลังครับ แกสซี่ตัวแข่งเห็นไหมเห็นโลโก้ไหม อันนี้แล้วก็ ยางเป็นยางวีเลเบอร์นะครับโซ่ อาร์ เค สี่หนึ่งห้า นะครับสเตอร์
บ่รู้แหล้ว
ไม่แน่ใจนะครับว่าลอยไหมดุมย่อดุมย่อเป็นของ ที อาร์ ซี นะครับทุกคนแพงด้วยนะแต่ข้างหลังนะ ตะกี้เขาใครพันหาหน้าบลูอาร์มครับอาร์มเจาะ น่าจะงานไม่รู้สำนักครับ เนี่ยของแท้ต้องดังงี้นะครับเวลาหมุนเปล่าครับมันไม่มียางรองโซ่ ต่อไปเบอร์ละมั้งโอ้ถังมิเนียมนี่ ฝาบลูทูธครับไปแข่งแล้วมันหลุดหายนะครับแต่เรามีสำรองแทนนะครับ นี่เป็นเป็นเจาะ เจาะรูถังน้ำมันใส่แบตได้ มานี้ครับสายไฟเขาคือหุ่มงามแต่ว่า เนาะตัวว่าบ่
ไม่ต้องขายตัว
บ่ได้ดอกไอ้บ่มีเงินใช้
มันกับพี่นอกมัน
นี่นะครับ ล้ออาร์กอน
ยาง
ยางวิลเบอร์ไล่ไปแล้วครับข้างหน้าเป็น ไอ อาร์ ซี แม่นวะเออข้างหน้าเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับ ดุมย่อข้างหน้าเหมือนกันมาดูที่ท่อครับดูที่ท่อ นี่ครับ ท่อ คาร์บอนทั้งใบเอ้ยไม่ใช่คาร์บอนแค่ปลายไทเททั้งใบนะครับ นี่จุกก็ไทเท โอ้คาร์บอนที่เนี่ยมันรูปเนี่ยนะ เครื่อง เครื่องท่อนล่างเป็นท่อนล่างเป็นโซนิกนะครับข้างบนเป็นหัว ซี บี ชักสิบสี่ นี่นี่นี่มาดูมาดู นี่ครับดูมาดูมาดู เห็นไหมครับคอยไดเรกครับตัวนี้แพงนะครับจะบอกให้เป็นคอยรถเก๋ง เป็นแต่ลำบากเนาะตากล้องกูเลยเนาะ
อืมนั่นละครับ
ฟังเสียงไหมครับ
ฟังครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับตากล้องเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยครับทุกคนว่ามันจะลั่นแค่ไหนดูท่อ ฟังเสียง เครื่องโคตรเงียบครับเครื่องโคตรเงียบ หกหกชักสิบสี่ครับโคตรเงียบ ฟังเด้อฟังเด้อ ฟังพ่อฟังพ่อฟังอย่างพ่อครับ ฟังฟังนี่ฟังฟังนี่ เครื่องโคตรเงียบครับ เงียบป่ะพ่อเครื่องเงียบป่ะ เอา ใช่เครื่องเงียบ เครื่องเงียบมากครับทุกคน ดูครับหกหกชักจีเงียบได้ขนาดนี้ไอ้เหี้ยมันคือบ่ฮ้อนวะมันบ่ฮ้อนปานใดวะ
เอาลิ้นแตะเบิ้ง
อีหลีบ่ฮ้อนปานใดอีหลี
จุดอ่อนของตัวเขาก็คือลิ้นเนี่ย
อีหลีปกติมันมันมันน่าที่ฮ้อนกว่านี้อะจริงครับทุกคนไม่ร้อนมาก
มาอีกแล้ว ปิดคลิปเลยนะครับ
โอเคครับ สำหรับใครที่ติดตามอยู่ใน Facebook นะครับรอได้เลยระเบิดแน่นอนเจอกันเร็วๆนี้ครับหน้า Facebook นันทวุฒิบุกเกตแล้วก็เพจสามแยก RACING ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับอยากให้ทำคลิปอะไรก็ขอเข้ามาได้เดี๋ยวให้ตากล้องอาร์ตเป็นคนทำให้ดูนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แก้วเครื่องเงียบกิ๊บใครสนใจนะครับติดตามไว้ที่ Facebook ผมเลย วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ